เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ ลองนี่แคบิวเซตเคราติน ที่สกัดจากเคราตินขนแกะ มาตรฐานจากประเทศสหรัฐอเมริกา มีน้ำหนัก สองพันห้าร้อย เดลตันทำให้เคราตินมีขนาดเล็ก ประสิทธิภาพสูง และยังมีโปรวิตามิน บี ห้า น้ำมันบริสุทธิ์โจโจ้บาร์ออยล์เพื่อปกป้องเส้นผมจากสภาพแวดล้อม แคบิวเซตเคราติน ช่วยแก้ปัญหาผมเสียใน สี่ ขั้นตอน สระผมด้วยแชมพูแคบิวเคราติน แชมพูที่มีเคราตินขนาดเล็ก เข้าถึงเส้นผมได้ง่ายขึ้น ซ่อมแซมเส้นผมที่แห้งเสียด้วยแคบิว Hair Treatment เคราตินทำให้เส้นผมกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ปกป้องเส้นผมจากความร้อนและมลภาวะ ด้วยแคบิว Leave On Hair Keratin Spray ล็อกเส้นผมให้เรียบตรงเงางาม ชุ่มชื้น อยู่ทรงตลอดวันด้วยแคบิว Hair Serum เคราติน เก็บทรงให้อยู่เลย ด้วยแคบิว Hair Set เคราติน